รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ อิสลามศาสนาแห่งความเมตตา ตอนที่ 2 เรื่องกลับตัวกลับใจสู่หนทางที่ถูกต้อง ขอเชิญชวนผู้ที่หลงผิดให้กลับตัว เตาบัตสำนึกตัวสารภาพผิด ไม่มีเหตุผลใดๆเลย ที่เราต้องหาทางออกด้วยความรุนแรง ทุกคนต่างมีสิทธิที่จะอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีเกียรติ การต่อสู้เพื่อกลุ่มคนที่ต้องการอำนาจ ชีวิตของผู้นั้นจะสูญเปล่า และโดนลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องสำนึกอยู่เสมอว่าชัยฏอนมารร้ายพยายามทุกวิถีทางที่จะให้มุสลิมหันเหออกจากแนวทางอันเที่ยงตรงของอิสลาม ชัยฏอนมารร้ายจะมาในทุกรูปแบบสำหรับวัยรุ่นมันจะมากระซิบกระซาบให้วัยรุ่นที่มีกำลังแข็งแรงให้ใช้ความรุนแรงในทางที่ไม่ถูกต้องและวาดภาพให้พวกเขาเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นถูกต้องแล้ว มาเถิดเรามาสำนึกผิดในสิ่งที่ได้กระทำลงไป เราเคยถามตัวเราสักนิดหรือไม่ว่าเรากระทำเช่นนั้นเพราะเหตุอันใด เราหลงกลคำโฆษณาชวนเชื่อที่เอาศาสนามาบังหน้าทั้งๆที่อิสลามไม่เคยสอนเช่นนั้นใช่หรือไม่ อัลลอฮ์ตรัสไว้ความว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้สำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัวและทรงรักบรรดาผู้ที่ทำตนให้สะอาด ซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่222ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 452 535